ปิดท้ายกันด้วยการประมูลรถเลขสวยหมวดอักษรขอไข่วอแหวนค่ะขุมทรัพย์ร่ำรวย ขุมทรัพย์เลขสวยร่ำรวยวาสนานะคะสำหรับหมวดอักษรขอไข่วอแหวนค่ะซึ่งสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาก็ขอเชิญคุณผู้ชมที่สนใจค่ะร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรขอไข่วอแหวนขุมทรัพย์เลขสวยร่ำรวยวาสนานะคะโดยจะเริ่มลงทะเบียนเข้าร่วมประมูลได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปซึ่งจะประมูลทางอินเทอร์เน็ตในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกประมูลที่บ้านสามารถลงทะเบียนร่วมประมูลได้ณลานกิจกรรมชั้น ห้า หน้าหาดใหญ่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ในวันเวลาดังกล่าวก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลการประมูลดูแลคุณด้วยนะคะเงินที่ได้จากการประมูลจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อเป็นกองทุนสนับสนุนและส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและก็ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนนก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอีกทางหนึ่งด้วยนะคะใครสนใจร่วมลงทะเบียนประมูลผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สาม ศูนย์ สอง สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ และ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะคะง่ายสุดเลยเข้าไปในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม นะคะ ก็ต้องว่าเป็นหมวดอักษรที่หลายคนบอกว่าขอไข่ว่าแหวนนี่ดีเนาะขุมทรัพย์เลขสวยร่ำรวยวาสนาอ่ะใครอยากจะได้ทะเบียนรถเลขสวยก็สามารถจะร่วมประมูลกันได้วันเดียวเท่านั้นค่ะ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ